ในการเลือกตั้งประธานาธิบดีทั้งสองผู้สมัครต่างก็ทุ่มสรรพกำลังลงพื้นที่หาเสียงในรัฐสำคัญนะคะที่เรียกกันว่า Swing State หรือว่า Battleground State ค่ะซึ่งถือว่าเป็นรัฐที่มีการขับเคี่ยวกันอย่างสูสีเพราะว่าไม่ได้เป็นฐานเสียงของพรรคใดพรรคหนึ่งอย่างชัดเจนผู้สมัครจึงยังมีโอกาสในการแย่งชิงคะแนนจากรัฐเหล่านี้มาครองได้ เริ่มต้นกันที่รัฐแอริโซนานะคะส่งให้โจไบเดนชนะการเลือกตั้งเมื่อปี 2020 ถือเป็นครั้งแรกค่ะนับตั้งแต่ทศวรรษที่ 1990 ที่ประชาชนในรัฐนี้ลงคะแนนให้กับผู้สมัครจากเดโมแครตโดยเป็นการชนะแบบเฉียดฉิวด้วยคะแนนส่วนต่างหลักหมื่นรัฐแอริโซนามีพรมแดนติดกับเม็กซิโกนะคะเป็นระยะทางหลายร้อยกิโลเมตรแล้วก็เป็นจุดที่มีการถกเถียงกันเรื่องนโยบายคนเข้าเมือง ข้อมูลชี้ค่ะว่าจำนวนผู้ที่ลอบเข้าเมืองพุ่งทุบสถิตินับตั้งแต่ที่ไบเดนเข้ารับตำแหน่งแต่ว่าจำนวนคนข้ามแดนลดลงในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาและไบเดนเองก็ปรับท่าทีประกาศลงนามในคำสั่งฝ่ายบริหารให้ระงับการขอเข้าประเทศถ้าหากปริมาณคนเข้าเมืองพุ่งเกินโควต้าที่กำหนดทรัมป์เองก็โจมตีสถิติการลักลอบเข้าเมืองของรัฐบาลไบเดนอย่างต่อเนื่องแล้วก็รับปากนะคะว่าจะดำเนินมาตรการส่งกลับผู้อพยพครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์สหรัฐถ้าหากว่าเขาได้รับเลือกเป็นประธานาธิบดีอีกครั้ง นอกจากเรื่องของผู้อพยพแล้วนะคะรัฐแอริโซนาก็ยังมีประเด็นขัดแย้งเรื่องของสิทธิในการทำแท้งหลังจากสสริพับลิกันของรัฐแอริโซนาค่ะพยายามผลักดันให้นำคำสั่งแบนการทำแท้งเกือบทุกกรณีที่มีอายุเก่าแก่160 ปีกลับมาใช้อีกครั้งหนึ่งประเด็นนี้ก็ยิ่งเป็นที่ถกเถียงนะคะแล้วก็ปลุกให้เกิดการประท้วงไปทั่วประเทศหลังจากในปี 2022 ค่ะศาลฎีกาสหรัฐมีคำตัดสินให้สิทธิ์นะคะให้ตัดสิทธิ์ผู้หญิงในการทำแท้งซึ่งถือว่าเป็นการล้มล้างคำพิพากษาคดีทำแท้งประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นเมื่อเกือบ 50 ปีที่แล้ว ส่วนที่จอร์เจียค่ะจอร์เจียเป็นหนึ่งใน 4 รัฐที่อดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์โดนตั้งข้อหาพยายามแทรกแซงผลการเลือกตั้งเมื่อปี 2020 โดยจากเอกสารคำฟ้องทรัมป์และพวกอีก 18 คนถูกกล่าวหาว่าสมคบคิดกันพยายามล้มผลการเลือกตั้งในรัฐนี้ซึ่งเขาแพ้ให้กับประธานาธิบดีโจไบเดนไปเพียงเล็กน้อยเท่านั้นฝั่งทรัมป์ยืนกรานปฏิเสธแล้วคาดการณ์ว่าคดีนี้ไม่น่าจะได้เปิดการไต่สวนในศาลก่อนจะถึงวันเลือกตั้ง รัฐจอร์เจียมีสัดส่วนชาวอเมริกันเชื้อสายแอฟริกัน 33% ซึ่งสูงเป็นอันดับต้นๆของประเทศและนี่ก็น่าจะเป็นปัจจัยที่ส่งให้ไบเดนพลิกชนะในรัฐนี้เมื่อปี 2020 นะคะแต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะก่อนที่ไบเดนจะประกาศถอนตัวความนิยมของเขาในบรรดาคนกลุ่มนี้ก็เริ่มลดลงเพราะว่าหลายคนไม่พอใจที่รัฐบาลไม่สามารถแก้ปัญหาเศรษฐกิจและความไม่ยุติธรรมทางเชื้อชาติได้แต่ว่าทีมหาเสียงของรองประธานาธิบดีกามาลาแฮร์ริส หวังว่าการเปลี่ยนตัวผู้สมัครจะช่วยรักษาความนิยมนี้เอาไว้ได้อยู่นะคะ ขยับไปกันที่รัฐมิชิแกนค่ะซึ่งเป็นที่ตั้งทะเลสาบทั้ง 5 หรือว่า Great Lakes นะคะซึ่งเลือกผู้สมัครที่เป็นผู้ชนะในการเลือกตั้งประธานาธิบดี 2 ครั้งหลังสุดก็คือเลือกทรัมป์ในปี 2016 แล้วก็มาเลือกไบเดนในปี 2020 ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้จะสนับสนุนไบเดนแต่ในขณะนี้ค่ะมิชิแกนกลายมาเป็นสัญลักษณ์ของการต่อต้านในระดับประเทศเรื่องที่ไบเดนสนับสนุนอิสราเอลในการทำสงครามกับกาซา ระหว่างการเลือกตั้งข้างต้นนะคะ ทางด้านของแบบ primary ของเดโมแครตที่รัฐมิชิแกนเมื่อเดือนกุมภาพันธ์มีฐานเสียงของเดโมแครตมากกว่า 100,000 คนค่ะที่กาช่อง uncommitted หรือว่าไม่เลือกผู้สมัครรายใดเลยเพื่อแสดงจุดยืนให้รัฐบาลหยุดการส่งความช่วยเหลือทางทหารให้กับอิสราเอลตามที่นักเคลื่อนไหวออกมารณรงค์ก่อนหน้านี้ มิชิแกนนั้นมีสัดส่วนของประชากรเชื้อสายอาหรับมากที่สุดในประเทศแล้วคนกลุ่มนี้ก็เคยสนับสนุนไบเดนนะคะแต่ว่าแฮร์ริสเองเปิดตัวหาเสียงด้วยท่าทีที่แข็งกร้าวกับอิสราเอลมากกว่าผู้ประท้วงที่หนุนปาเลสไตน์จึงคาดหวังว่าเธอจะเห็นใจแล้วก็เข้าใจสถานการณ์ของพวกเขามากกว่าค่ะฝั่งทรัมป์เองก็ดูจะให้ความสำคัญกับกลุ่มคนเชื้อสายอาหรับในรัฐนี้นะคะโดยทุกครั้งที่แสดงความเห็นเกี่ยวกับวิกฤตในตะวันออกกลางทรัมป์จะเรียกร้องให้อิสราเอลรีบปิดจบภารกิจกวาดล้างฮามาสในกาซาให้ได้โดยเร็วค่ะ ส่วนที่เนวาดานั้นมีการโหวตเลือกผู้สมัครของเดโมแครตมาหลายการเลือกตั้งแล้วนะคะแต่ก็มีสัญญาณว่าอาจจะมีการพลิกกลับมาเป็นริพับลิกันก็ได้ซึ่งผลสำรวจล่าสุดที่รวบรวมค่ะจากเว็บไซต์ที่วิเคราะห์แบบสำรวจความคิดเห็นทางการเมืองชี้ว่าช่วงที่ตัวแทนของเดโมแครตยังเป็นไบเดนทรัมป์นั้นมีคะแนนนำลิ่วในรัฐนี้เนื่องจากแฮร์ริสนั้นเข้าถึงผู้ที่มีสิทธิ์ลงคะแนนที่อายุน้อยแล้วก็หลากหลายมากขึ้นจึงมีโอกาสทำคะแนนตีตื้นขึ้นได้กลุ่มประชาชนผู้สมัครที่ผู้สมัครทั้งสองคนตั้งเป้าจะดึงคะแนนมาให้ได้ในรัฐนี้เป็นกลุ่มคนลาตินอเมริกานะคะแม้ว่าเศรษฐกิจสหรัฐจะฟื้นตัวอย่างแข็งแกร่งและตัวเลขการจ้างงานสูงนับตั้งแต่ไบเดนเข้ารับตำแหน่งแต่อัตราการฟื้นตัวหลังโควิดในรัฐเนวาดากลับช้ากว่ารัฐอื่นๆและจากสถิติของรัฐบาลกลางสหรัฐค่ะเนวาดามีอัตราการว่างงานสูงเป็นอันดับต้นๆของประเทศซึ่งก็คือ 5.1% เป็นรองเพียงแค่แคลิฟอร์เนียแล้วก็กรุงวอชิงตันดีซีซึ่งปัจจัยนี้แหละอาจจะทำให้คนในรัฐหันมาสนใจทรัมป์ซึ่งถือว่ามีจุดแข็งในเรื่องของนโยบายเศรษฐกิจมากขึ้นนะคะ ส่วนที่นอร์ทแคโรไลนาค่ะผลสำรวจคะแนนนิยมแสดงให้เห็นว่าคะแนนของสองผู้ท้าชิงในรัฐนี้เริ่มสูสีกันนับตั้งแต่ที่แฮร์ริสขึ้นมารับไม้ต่อจากไบเดนแล้วนักวิเคราะห์บางคนก็มองว่าผลเนี่ยยังออกได้ทั้งหัวแล้วก็ก้อยความสำคัญของรัฐนอร์ทแคโรไลนานะคะสะท้อนให้เห็นถึงจากการที่ทรัมป์ตัดสินใจขึ้นเวทีหาเสียงกลางแจ้งที่รัฐนี้เป็นรัฐแรกหลังจากที่เพิ่งรอดจากความพยายามลอบสังหารครั้งแรกเมื่อเดือนกรกฎาคมทรัมป์บอกกับผู้สนับสนุนค่ะว่านอร์ทแคโรไลนาเป็นรัฐใหญ่ที่ต้องชนะให้ได้ฝั่งเดโมแครตเองนะคะก็ให้เห็นถึงความสำคัญของรัฐนี้ยกนะคะเวทีการประชุมใหญ่ของพรรคในคืนสุดท้ายอะค่ะให้กับรอยคูเปอร์ผู้ว่าการรัฐทรัมป์นั้นชนะที่รัฐนอร์ทแคโรไลนาในปี 2020 นะคะด้วยคะแนนส่วนต่าง 70,000 คะแนนเดโมแครตจึงยังมีหวังค่ะที่จะชนะในรัฐนี้ได้ ขยับกันไปที่เพนซิลเวเนียค่ะทั้งสองผู้ท้าชิงต่างก็ลงพื้นที่หาเสียงอย่างหนักที่นี่ซึ่งเป็นรัฐที่ทรัมป์รอดตายจากการถูกลอบสังหารครั้งแรกบนเวทีปราศัยหาเสียงซึ่งรัฐนี้ได้มอบชัยชนะให้กับไบเดนเมื่อปี 2020 นะคะเขามักจะเชื่อมโยงตัวเองกับชนชั้นแรงงานที่เมืองสแครนตันซึ่งเป็นบ้านเมืองเกิดของเขาเองคนที่นี่ก็เลยสนใจเรื่องของปัญหาเศรษฐกิจปากท้องเป็นอันดับแรกๆค่ะเช่นเดียวกันกับอีกหลายๆรัฐปัญหาของเงินเฟ้อที่พุ่งสูงขึ้นทั่วประเทศในสมัยรัฐบาลไบเดนแต่ที่เพนซิลเวเนียนะคะราคาสินค้าพุ่งขึ้นเร็วกว่ารัฐอื่นๆแม้ว่าในตอนนี้อัตราเงินเฟ้อจะค่อยๆปรับลดลงแต่ว่าประเด็นนี้ก็ยังคงอาจจะเป็นโทษกับทางแฮร์ริสได้แล้วก็อาจจะเป็นไพ่ที่ทรัมป์ใช้ในการโจมตีเธออยู่เสมอค่ะ ส่วนที่วิสคอนซินผู้สมัครที่ชนะการเลือกตั้งทั้งเมื่อปี 2016 กับ 2020 ทั้งสองครั้งเลยนะคะก็มีคะแนนส่วนต่างราวๆ 20,000 คะแนนเท่ากันผู้เชี่ยวชาญมองว่าผู้สมัครที่ไม่ได้มาจากสองพรรคใหญ่อาจจะเป็นตัวแปรสำคัญในรัฐนี้แล้วก็อาจจะซื้อใจผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งที่ไม่ชอบนโยบายของทั้งเดโมแครตและก็รีพับลิกันค่ะผลสำรวจนั้นชี้ว่าแรงสนับสนุนผู้สมัครอิสระอย่างโรเบิร์ต เอฟ เคนเนดี จูเนียร์นี่เป็นภัยต่อทั้งทรัมป์แล้วก็แฮร์ริสนะคะแต่ว่าเคนเนดีนั้นถอนตัวจากศึกการเลือกตั้งเมื่อช่วงปลายเดือนสิงหาคมแล้วก็ประกาศสนับสนุนทรัมป์ไปแล้วทรัมป์นั้นเคยบอกว่าวิสคอนซินนั้นเป็นรัฐสำคัญถ้าหากว่าชนะวิสคอนซินก็จะชนะการเลือกตั้งครั้งนี้และในการประชุมใหญ่ของริพับลิกันก็จัดขึ้นที่มิลวอกกี้รัฐวิสคอนซินค่ะ และก็ในช่วงที่เดโมแครตนะคะมีการประชุมใหญ่เพื่อรองรับมีการรับรองชื่อของแฮร์ริสเป็นตัวแทนพรรคเธอเองก็อยู่ระหว่างการลงพื้นที่หาเสียงที่รัฐวิสคอนซินเหมือนกัน